ครับผม
สำหรับรถ Mini Cooper คันนี้เนี่ยลูกค้า request เลยนะว่าขอขึ้นเครื่องเขย่า เพราะว่าอยากจะให้เช็คช่วงล่างให้จริงๆ
ใช่ครับ
Mini Cooper คันนี้อ่ะเป็นรุ่นอะไรเริ่มก่อน
R60 ครับ
เป็น R60 คันนี้นี่
เป็นมินิ Countryman R60 นะครับ All 4 อันนี้เป็นขับ 4
Countryman อ่ะคันนี้เนี่ยเราดูแลกันมายาวนาน
ใช่ครับ
นะแต่มาวันนี้ลูกค้าบอกว่าอยากให้ขึ้นเครื่องเช็คช่วงล่างอีกเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งละกัน
ใช่ครับ
ให้คุณต้าเช็คให้หน่อยได้เลย
ใช่ครับ
แล้วก็จะมีการเปลี่ยนถ่ายของเหลวเนาะแต่ว่าใน
ใช่ครับ
part อื่นๆเดี๋ยวเราค่อยว่ากันตอนนี้เรามาในส่วนแรกก่อนที่ขึ้นเครื่องก่อน
ใช่แล้วครับ
เริ่มเลย
ไปะอันนี้เดี๋ยวเราพามาดูเนาะ
ได้
พวกลูกมงลูกหมาก
ค่ะ
เดี๋ยวเอาถนนเรียบปกติเนี่ยครับ
เราเริ่มใช้เป็นถนนเรียบก่อน
เนี่ยได้เสียง คันนี้โช้คเริ่มเขาเรียกว่าเริ่มที่จะนะการของโช้คเนี่ยโช้คเสียงมันจะค่อนข้างไม่ค่อยไหวละมันจะย้วยมากๆแล้วคันนี้
เสียงแฟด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 เนี่ยเหรอ
ใช่ครับ
ใช่ป่ะเสียงนี้ป่ะ
ใช่ครับ
อืม
ดังแบบทีเลย
อืม
อ่าส่วนช่วงล่างอย่างอื่นเนี่ยปกติอยู่จะมีปกติ
ค่ะ นี่ขนาดเราทดสอบกันที่ถนนเรียบนะ
ที่โช้ค ใช่ลองถนนอ่ะลองนี้
ค่ะ อันนี้เราเพิ่มความเร็วใช่ไหมคุณต้า
ใช่
อืม อืม คุณผู้ชมได้ยินเนาะจะมีเสียงแกะแกะแกะแฟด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 มานะนี่เราใช้เพิ่มความเร็วขึ้นมาเรียบร้อยแล้วในส่วนหนึ่ง
ใช่ครับ
อืม เนี่ย
ก็อันนี้ก็อย่างที่บอกง่ายเนาะแล้วก็ดูด้วยว่าโช้คทำงานผิดปกติหรือเปล่าโดยปกติโช้คมันจะทำงานเสียงไม่ใช่แบบนี้
อืม ค่ะ ค่ะ
มันจะค่อนข้างที่จะค่อนข้างเงียบเลยแหละ
เงียบ อืมใช่
สำหรับโช้คเนาะ
ฉะนั้น step ถัดไปก็คือพอเราได้ยินเสียงอย่างนี้แล้วเมื่อกี้คุณต้ายกขึ้นแล้วเห็นแล้วว่าเกิดจากอะไร
ใช่ครับ
คุณต้าก็จะรื้อออกมาตรวจสอบก่อนว่าจริงตามที่เครื่องทดสอบว่าไหม
ใช่ครับ ใช่แล้วครับ
แล้วถึงจะส่งวิดีโอแจ้งให้ลูกค้าดูฉะนั้นคันนี้เดี๋ยวถ้ามีการเปลี่ยนอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บคลิปทีเดียวดีไหมคุณต้าโอเคถ้างั้นขอให้เป็น
ใช่ครับ ได้ครับ
part เป็นต้นคลิปไปก่อนละกันนะในส่วนนี้
ใช่ครับต้องคิดไปก่อน
โอเคไปค่ะจากที่เราทำการทดสอบโดยเครื่องเขย่าขออนุญาตเป็นเรียกเครื่องเขย่าแล้วกันนะเรียบร้อยแล้วเป็นไงบ้างคุณต้าเล่าหน่อย
ครับผม ครับผม ใช่ครับ ก็หลังจาก
ค่ะ
เราทำการตรวจสอบวันนั้นที่เราได้ยินเสียงแป๊บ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 นี่ครับเนี่ย
ค่ะใช่ใช่ค่ะ
นี่แหละไอ้ฝั่งนี้แหละเห็นไหม
ค่ะ
มันไม่คือแล้วมันมีช่องว่างนะครับเนี่ยเวลากดเห็นไหมมันเวลาขึ้นมันจะเดือดๆหน่อยใช่ไหมแต่เวลาลงปุ๊บมันเร็วเลยมันจะมีช่องว่างด้านในครับด้านในแกนก็คือเรียกว่าหมดสภาพแล้ว
โชคใช่ไหมเนี่ย ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ใช่ อันนี้โชคคู่หน้าหรือคู่หลัง
กูหน้าครับ
คู่หน้า
เนี่ยครับแล้วก็ไอ้พวกเศษผงเนี่ยมันจะลงไปเงี้ยมันทำให้แกนสึกแล้วก็สึกหรอ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ไม่
ดำเนินการเปลี่ยน
เปลี่ยนเลยสี่ต้นยกเซตเลยครบชุด
ค่ะ อืม ครบชุด
ขับได้ดีเหมือนเดิมแล้วก็พ่วงเบ้าโช้คหน้าด้วยครับ
โชคหน้าโชคหลังใช่ไหมคะ
ใช่ครับโช้คหน้าโช้คหลังนะครับหนึ่งเซตแล้วก็ยางกันกระแทกกันฝุ่นนี่เนาะเราก็โละเลยเปลี่ยนเลยเพราะว่าของเดิมมันพังอยู่แล้วเป็นขุยๆแล้ว
ค่ะ ยกทั้งชุด ใช่
แล้วก็เบ้าโช้คเห็นไหมสุดแล้วฮะเห็นไหม
นี่ค่ะ ค่ะ นี่อาการนี่ของใหม่นะ
นี่ ใช่ใช่ดูนี่
นี่ของเดิมเป็นนี้ขอบหายไปแล้วค่ะเป็นแบบนี้เลยนี่อาการเบ้าเขาเรียกอะไรนะ
มันจะซุดลง อ่า เบ้าโช้คหน้าสุด
เข้าชกหน้าชุก
แล้วก็
บอกแล้วอย่าถ่ายช่วงเช้าช่วงเช้าจะลิ้นพันกันพูดไม่รู้เรื่อง
อันนี้เป็นของโช้คหลังโช้คหลังยังดีอยู่นะครับเราก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเห็นไหม
มา ค่ะ ใช่
โช้คหลังก็ยังปกตินะครับ
อันนี้หมายถึงตัว
ไม่มีอะไร เบ้าโช้คหลัง
เบ้า
ใช่
มันยังดีอยู่ฉะนั้นเราก็ยังจะใช้ของเดิมไม่ต้องเปลี่ยนถูกต้องไหม
ยังปก ใช่แล้วเราไม่ต้องเปลี่ยนอะไรดีอยู่ไม่ต้องเปลี่ยนครับ
ใช่ดีอยู่ไม่ต้องเปลี่ยน
แล้วก็ลูกค้าก็เช็คเพิ่มเติมในส่วนของตัว
ค่ะ ค่ะ
น้ำมันเครื่องเนาะถึงระยะละก็มีน้ำมันเครื่อง
ใช่
Liqui Moly แล้วก็
ค่ะ ค่ะ
กรองเครื่อง
กรองน้ำมันเครื่องค่ะ
แล้วก็มีกรองอากาศกรองแอร์อันนี้ไม่ไหวละนะครับนี่
ค่ะ โอ้ยับเยินก็อันนี้เป็นตัวใหม่เปรียบเทียบได้ดูได้เลยคุณต้าหยิบมา
<laughs> ตัวใหม่
ผมเข้าไปไม่ได้นี่ค่ะติดของโอเคนี่เห็นไหมอันนี้ของเก่าของใหม่นะคะอันนี้สมควรแก่เวลาและเราก็จะให้คุณลูกค้าได้ดูแบบนี้ก่อนการเปลี่ยนนะคะส่วนตัวไหนที่อย่างคุณต้าแจ้งว่าใช้งานได้เราก็ยังคงจะใช้ตัวนั้นให้อยู่นะคะฉะนั้นคุณผู้ชมจะไว้วางใจได้
ใช่ครับ ใช่แล้วครับเจ้าของเดิม ใช่ครับ
เนาะไม่ใช่มาถึงเราจับเปลี่ยนหมดไม่ใช่นะ
ใช่ครับ
เรามาคุยกันค่ะว่าตัวไหนยังได้ตัวไหนไม่ได้ตัวนี้ยังได้อีกสักหนึ่งรอบนะหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าอย่างที่เราเห็นถ้าเป็นพวกกองรอบนี้ไม่ได้ละ
ใช่ครับ ใช่แล้วไม่ได้แล้ว
เนาะ คันนี้เราดูแลกันมายาวนานละใช่เราดูแลกันมายาวนานแล้วก็ถึงรอบนะคะแสดงว่ารอบที่แล้วเราน่าจะเป่าไปให้ก่อนจนถึงรอบนี้ละได้เวลาละ
ยาวนานครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่แล้ว
นะคะฉะนั้นถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านไหนรถกำลังถึงเวลาแล้วนะคะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก็สามารถเข้ามาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกับเราได้เลยแต่ว่าถ้าเกิดขับรถแล้วมีเสียงช่วงล่างมีเสียงอย่าเพิ่งถ่ายวิดีโอมาอย่างเดียวแวะเข้ามาหาเรานะคะเรามีหนึ่งก็มีอุปกรณ์เครื่องเขย่านี่แหละในการตรวจสอบเบื้องต้นให้ด้วยนะคะพอมีเครื่องเขย่าเสร็จก็จะประหยัดเวลาไปแล้วเราก็จะตรวจสอบข้างในได้ง่ายขึ้นด้านล่างรถได้ง่ายขึ้นถูกต้องไหมคุณตาก็จะตรงจุดมากขึ้นทุกสิ่งอย่างที่เรา
ใช่แล้วครับ ใช่แล้วครับ
list ออกมาดูเยอะแยะอย่างเงี้ยค่ะเราจะต้องได้รับการเขาเรียกว่าได้รับการอนุญาตได้รับการตกลงแอปพูจากลูกค้าก่อนว่าตกลงที่จะเปลี่ยนไหมไม่ใช่อยู่ดีเราจับเปลี่ยนเลยนะคะเราต้องคุยกันก่อนถ้าลูกค้าตกลงพอใจคุยกันเราก็ถึงจะดำเนินการตามคลิปแบบนี้เลยนะคะ
แอปพูฟ จากลูกค้าใช่ครับ ใช่แล้ว ใช่แล้วครับ ใช่แล้วครับ
โอเคถ้างั้นฝากไว้ประมาณนี้นะคุณต้าเนาะไม่มีอะไรแล้วนะ
ประมาณนี้ครับผมสำหรับคันนี้อ๋อเดี๋ยวนะคันนี้มีอีกหนึ่งอย่างครับที่เข้ามาตอนแรกก็คือ
อ๋อขอโทษค่ะไป น่าจะเพิ่งนึกขึ้นได้เหรอ
ใช่แล้วลูกค้าแบตหมด
อ๋อ
มินินะครับมินิจำไว้เลยมินิตระกูล
อ๋อใช่
R นะครับ มินิตระกูล R ไม่ว่าจะเป็น R50
คุณต้าอันเนี้ยเดี๋ยวหวังขอทำคลิปแยกได้ไหม
ไม่ ได้เดี๋ยวทำคลิปแยกนี้เขา
แต่ว่านี้เราพูดไปก่อนก็ได้อ่ะ
ใช่คร่าวๆแล้วมินิตระกูล R ทั้งหลายเนี่ยเวลาแบตหมดเนี่ยเป็นไปได้อย่า
ค่ะ
jump start นะครับ ฝากไว้อย่างนี้ก่อนเดี๋ยวทำคลิปแยกดีกว่านะว่าอย่า jump start เนี่ยเพราะว่าอะไรเดี๋ยว
ใช่ ใช่เดี๋ยววันทำคลิปเดียวไปเลย
เราค่อยมาคุยกัน
ได้ถ้างั้นเดี๋ยว คลิปนี้จะพูดด้วยเลยไหม
ก็คร่าวๆก็คืออันนี้ลูกค้าไป jump start มา jump เสร็จปุ๊บไฟทุกอย่างโชว์หมดหน้าปัด
วิบวับวิบวับเลย
กระจกไม่ทำงานไฟหน้าติดค้างโอ้สารพัดไฟขึ้นเต็มหมดเลย
ใช่ใช่ แต่ว่าเราก็มีเทคนิคค่ะเพราะว่าลูกค้าก็แจ้งเหมือนมาเหมือนกันว่า
อืม
อ้าวก็แต่ว่ารถผมมันไปตายอยู่ข้างทางอ่ะมันไม่มีทางเลือกอื่นจริงๆมันอาจจะมีเขาเรียกอะไรมีเทคนิคนิดหน่อย
อ่า ใช่ครับ
เดี๋ยวยังไงหวานทำคลิปแยกให้ดีกว่าค่ะสำหรับคลิปนี้น่าจะจบเท่านี้ก่อนนะคุณต้าเนาะเดี๋ยวขออนุญาตเป็นคลิปแยกนะค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ